สวัสดีครับผมพี่จากสยามเอสโซโตคาร์นะครับผมรถมือ 2 คัดสภาพคุณภาพเกรด A นะครับผมวันนี้ผมพาเพื่อนทุกคนมาดูนะฮะรถที่อยู่ด้านหลังผมตัวนี้แล้วฮะเป็น ISUZU D-MAX V-Cross 3.0 DDI สีดำปี 2021 นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 859,000 บาทครับไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม
ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 14,000 บาท
ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59% ต่อปี มีการรับประกันคุณภาพ 2 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร ยังไม่พอนะครับผม เรายังมีในเรื่องของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้า ฟรีอีก 1 ปีเต็มนะครับผม ทางสยามดิโซโตคาของเรานะครับผม รถทุกคันได้รับการประกันคุณภาพเกรด A นะครับ จากทีมงานวันดูคา Inspection นะครับ เข้ามาตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ครับจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเดินดูนะฮะมาดูด้านหน้าของรถคันนี้ครับผม D-Max V-Cross 3.0 DDI คันนี้นะฮะ ไฟหน้ารถเขานะฮะโปรเจคเตอร์นะครับเป็น LED มาให้ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะฮะจะเป็น LED มาให้ มีระบบนะฮะกะระยะการจอดให้รถคันนี้รอบคันทั้งหมด 8 จุดนะครับ แบ่งเป็นด้านหน้า 4 แล้วก็ด้านหลังอีก 4 จุดนะครับผมนะ ชุดแต่งคันนี้เป็นชุดแต่งรอบคันนะครับ ทางศูนย์เนี่ยแต่งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมล้อแม็กเหมือนกันนะครับผมแต่งมายางแบบออฟโรดนะครับผมนะคันนี้บันไดข้างมาให้นะครับผมนะฮะกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED ติดมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะระบบกุญแจของคันนี้นะฮะเป็น Security System แบบนี้เลยนะฮะส่วนของด้านหลังกันบ้างนะฮะด้านหลังก็ได้มีไฟนะฮะไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวต่างๆมาให้หมดแล้วนะครับผมมีแต่งกันชนมาให้ตรงกันชนเนี่ยก็จะมีเรื่องของเซ็นเซอร์ระยะการจอดให้ทั้งหมด 4 จุดเหมือนกันนะครับมีกล้องมองหลังให้นะครับดูเรื่องของกระบะบ้างนะฮะ D-Max นะครับผมเรื่องความอดทนในเรื่องของตัวรถกระบะของเขาเนี่ยเป็นที่ 1 อยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะมีความอดทนบึกบึนอย่างแน่นอนนะครับผมตัวของกระบะตรงนี้ฮะก็จะมีแต่งเรื่องของ roll bar มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับด้านข้างจะมีสติกเกอร์ติดว่า 4x4 Diff Lock นะครับคันนี้เนาะตรงส่วนของตรงหลังคาเนี่ยครับจะมี rack หลังคาแถมมาให้ด้วยนะครับตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับนี้เดี๋ยวไปดูในระบบของด้านในกันบ้างดีกว่านะฮะว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับออปชั่นภายในนะฮะมีความจัดเต็มมาให้กับลูกค้าได้ใช้งานอย่างสนุกสนานอย่างแน่นอนนะฮะคันนี้นะฮะให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นแบบชัดๆกันก่อนเลยนะฮะอย่างแรกเลยนะคือเรื่องของตัวพวงมาลัยคือจะมีระบบของ Cruise Control มาให้แล้วก็ตัว Multi Function มาให้ด้วยนะครับคันนี้เนาะทีนี้มาดูในส่วนของภายในรอบๆภายในกันบ้างนะครับผมภายในเนี่ยเขาจะมีการตกแต่งนะครับลวดลายเป็นสี two-tone มาก็คือเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะครับเบาะเป็นหนังสีน้ำตาลแท้เราจะเห็นได้จากชัดเจนเลยครับว่าตัวเบาะของเขาจะมีความหนานะครับและในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยหน้าจอจะเป็น TFT นะครับผมจะมีจอแสดงผลต่างๆจะอยู่ที่หน้าจอ TFT ตรงนี้หมดแล้วนะครับผมจกเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้งหมด 4 ด้านเลยนะครับทีนี้ในส่วนของด้านนี้นะครับปรับระดับไฟนะฮะสูงต่ำได้นะฮะทั้งหมด 3 ระดับนะครับมาดูในส่วนของคอนโซลกลางกันบ้างตัวแอร์จะปรับแยกซ้ายขวาซ้ายขวาไปเลยนะฮะอันนี้คือฝั่งของคนนั่งนะฮะอันนี้คือฝั่งของคนขับนะครับส่วนตรงหน้าจอตรงนี้นะฮะเป็นจอ Android นะครับบอกเลยว่ามันสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับแล้วก็ตัว Android Play ได้เหมือนกัน อันนี้ที่เราเปิดมาหน้าจอแรกๆเลยที่เราจะเห็นก็คือในเรื่องของเข็มทิศระยะทาง คันนี้มี Navigator ติดมาให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถใช้ Navigator ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้คือ Navigator ที่ลูกค้าสามารถใช้งานได้นะครับผมนี่นะฮะหน้าจอนี้สามารถฟังวิทยุได้นะครับติดวิทยุได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็อย่างต่อมาก็คือตัว Apple CarPlay นะครับ ตัวนี้สามารถต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ แล้วก็มี Miracast นะครับ ก็คือสามารถแชร์หน้าจอจากโทรศัพท์ของลูกค้านะครับ ขึ้นมาดูบนหน้าจอตัว Android ตัวนี้ได้เลยทันที เป็นลูกเล่นที่บอกเลยว่าราคา 859,000 ตัวนี้กับรถคันนี้แค่ไมล์50,000 โลเนี่ย มันคุ้มค่ามากๆนะครับผมเรามาดูนี้นะครับผม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตรงนี้ที่มีมาให้อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถปรับได้นะครับ ใช้เป็น 4 ล้ออะไรต่างๆ พวกนี้ ช่องจุดบุหรี่นะครับ ตรงนี้มีมาให้แล้วนะครับ เป็นช่องรหัส 12 โวลต์นะครับ มีช่องเสียบ USB นะครับ ตรงนี้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนเกียร์นะครับ ตรงนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะมีระบบทางลาดชันด้วย ตรงเกียร์เวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ พอเราใส่เกียร์ถอยหลังปั๊บเนี่ยนะฮะ หน้าจอเนี่ยจะขึ้นเป็นกล้องมองหลังมาให้แบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวที่หน้าจอ TFT ตรงนี้นะฮะ หน้าจอแสดงผลของเราเนี่ยก็จะมีเรื่องของระบบเซ็นเซอร์กะระยะการจอดให้ด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะเขาจะให้เราสังเกตได้เลยนะครับว่าระยะไหนถึงไหนแล้วนะครับ ทีนี้ดูตรงนี้ฮะ ตัวนี้ล็อกเกอร์นะครับ สามารถที่จะเก็บของได้เหมือนกันนะครับ เป็นล็อกเกอร์ที่เขาเพิ่มมาให้ลูกค้าตรงนี้นะฮะ สมุดมีครบมันออกจากศูนย์มาใหม่ๆเลยนะ บอกเลยคันนี้ใหม่มากๆ ส่วนตรงนี้นะฮะ ตรงล็อกเกอร์กลางเนี่ยก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะฮะก็จะมีในส่วนตรงที่เก็บแว่นเหมือนกัน ระบบไฟนะครับนะเปิดไฟเปิดปิดไฟต่างๆ ก็จะมีให้ในส่วนตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็มีแยกมาให้อีกนะฮะเราสามารถเปิดได้2ฝั่งเลยนะฮะเพดานหลังคาตรงนี้ก็จะมีในส่วนของลำโพงมาให้เพิ่มเติมเหมือนกันทีนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับว่าด้านหลังมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะฮะด้านหลังเนี่ยนะครับผมเขาจะมีในส่วนตรงนี้ให้เราด้วยนะฮะที่เกี่ยวของตรงนี้รับน้ำหนักได้ถึง4กิโลเลยนะฮะแอร์นะครับผมเป็นแอร์แยกนะครับผมนะซ้ายขวาช่องแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับมีช่องเสียบ USB ตรงนี้ให้เหมือนกัน แล้วเบาะของตัวด้านหลังคันนี้นะฮะคือมันสามารถที่จะยกเบาะด้านล่างขึ้นได้ด้วยแบบนี้คันนี้เนี่ยนะเขาจะยกได้เพียงแค่ด้านล่างขึ้นมาเท่านั้นแบบนี้นะฮะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของในการบรรทุกของเพิ่มได้มากขึ้นเหมือนกันเบาะเนี่ยบอกเลยว่าผมเห็นเป็นเบาะหนังแท้แล้วรู้สึกว่ามันมีความหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยทันทีมาดูที่ห้องเครื่องของตัว V-Cross คันนี้บ้างนะครับผมคันนี้นะฮะกระโปรงด้านหน้ารถของเขานะครับยังไม่ใช่โช้คนะแต่ยังเป็นก้านค้ำอยู่นะฮะเรามาให้ดูเรื่องของความเนียนดีกว่าครับผมเราให้ดูตัวน็อตที่เห็นได้ชัดเจนนะครับน็อตยังไม่มีการขันยังไม่มีการไขอะไรมาเลยนะฮะด้านหน้าเป็นทรงเดิมๆทุกอย่างเดิมๆเรียบคันนี้สวยงามแบบไม่มีที่ติจริงๆใครได้รถคันนี้ไปใช้เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถเดินทางมาดูรถได้ที่สยามเอสโซโตคาของเรานะครับติดอยู่กับถนนกาญจนาภิเษกเยื้องกับเดอะมอลล์บางแคที่สยามเอสโซโตคาของเรานะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ แล้วก็จัดส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อผมเข้ามาได้ที่เบอร์ 094-745-5592 ครับผมและลูกค้าทุกท่านอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องทางของสยามเอสโซโตคาของเราได้นะครับผมกดติดตามกันเยอะๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถสวยๆรถดีๆแบบนี้ลูกค้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคันหน้าสวัสดีครับ